สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวเสดอนบอลเต็งทุกท่านนะครับผมสำหรับบอลเน้นของเราวันนี้นะครับขอมองไปทางคู่โบฮีเมียนนะครับผมเจอกับทางแชมล็อกนะครับในลีกไอร์แลนด์นะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับเจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่าแชมล็อกสามารถเอาชนะไปถึง 4 นะครับแพ้แค่ 1 นัดเองนะครับผมผลงานส่วนตัวของโบฮีเมียนเนี่ย แพ้ 1 นะครับผมชนะ 1 เสมอไปถึง 3 นัดเลยนะครับส่วนแชมล็อกนะครับ 6 นัดหลังสุดนะครับ สามารถเอาชนะไปได้ถึง 4 นัดนะครับผมแพ้ไปแค่ 2 เองนะครับแถม 3 นัดหลังสุดนะครับแชมล็อกยังไม่แพ้เลยนะครับผมและยังไม่เสียประตูสักประตูเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือนอกบ้านนะครับมองว่าแชมล็อกนะครับผมนัดนี้น่าจะมีประตูนะครับและดูดีกว่าเยอะนะครับดูดีกว่าเจ้าบ้านเยอะนะครับผมมองว่าแชมล็อกนะครับนัดนี้น่าจะมีประตูและสามารถเอาชนะไปได้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมที่สนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับบอกว่ามาจากช่องทาง YouTube นะครับผมเพจหรือแม้กระทั่ง TikTok นะครับเข้ากลุ่มฟรีๆกันไปเลยนะครับผมมีการนำเล่นบอลสดนะครับโครงการสร้างบ้านสเต็ปสร้างบ้านเราก็มีให้เล่นนะครับหรือเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมสเต็ปไม่แตกเราพร้อมที่จะแจกทุนคืนทุกท่านเลยนะครับผม แอดไลน์นี้ได้เลยนะครับ